เบื้องหลังทางรถไฟสายนี้ซ่อนเรื่องราวความเจ็บปวดของผู้คนไว้มากเพียงใด ช็อตฟีล Story เรื่องเล่าเขย่าโลกวันนี้เป็นเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเราครับ ผมจะพาย้อนเวลากลับไปในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ามามีบทบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทย กองทัพญี่ปุ่นมีแผนการก่อสร้างทางรถไฟข้ามพรมแดนไทยพม่า เพื่อเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงสำหรับการสู้รบกับกองทัพอังกฤษในดินแดนพม่า โครงการนี้ถูกเรียกว่าทางรถไฟสายมรณะ ในจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากเป็นการสร้างที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและการสูญเสียชีวิตของเชลยสงครามและแรงงานชาวเอเชียจำนวนมาก หนึ่งไม้หมอนเท่ากับหนึ่งชีวิตของเชลย คือคำเปรียบเปรยของทางรถไฟสายมรณะเส้นนี้ เพราะเชลยสงครามฝ่ายสัมพันธมิตรและแรงงานท้องถิ่นหลายหมื่นคน ถูกบังคับให้ทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ทั้งความร้อนการทำงานหนัก ท่ามกลางสภาพอากาศอันโหดร้ายและขาดแคลนอาหาร บางคนถูกบังคับให้ทำงานต่อแม้จะป่วยหรือบาดเจ็บ ทางรถไฟสายนี้ถูกสร้างภายใต้เงื่อนไขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ต้องสร้างผ่านป่าลึกและภูเขาด้วยเทคโนโลยีที่จำกัดเชลยสงครามต้องใช้เครื่องมือธรรมดา เช่นจอบและค้อน การทำงานหนักหลายชั่วโมงต่อวัน ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการเจ็บป่วย ถูกลงโทษด้วยการทุบตี และอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง หนึ่งในจุดที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของทางรถไฟสายนี้ คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน แม้ว่าสะพานแห่งนี้จะถูกทำลายในช่วงปลายสงครามแต่ก็ได้รับการสร้างขึ้นใหม่หลังสงคราม สิ่งที่สะพานนี้เป็นมากกว่าเพียงสะพาน คือความทรงจำของอดีตเชลยศึกที่ต้องเสียชีวิตในระหว่างการสร้างมัน เช่นเดียวกับทางรถไฟช่องเขาขาด แรงงานจากเชลยเหล่านี้ต้องขุดเจาะเขาทั้งลูกให้เป็นช่องเพื่อวางรางรถไฟ ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยมีเพียงแสงจากกองไฟและความทุกข์ทรมานไร้ที่สิ้นสุด ทำให้ที่นี่ถูกเรียกว่า Hellfire Pass ราวกับเป็นช่องนรกบนดินที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟ กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เชลยศึกและแรงงานชาวเอเชียหลายหมื่นคนเสียชีวิตที่นี่เนื่องจากความหิวโหยและโรคภัยไข้เจ็บ แม้วันเวลาจะผ่านไปแต่ความทรงจำและเรื่องราวของพวกเขายังคงถูกจดจำผ่านอนุสรณ์สถานและพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดแห่งนี้ ทางรถไฟสายมรณะเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสูญเสียไม่เพียงเชลยสงครามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงแรงงานชาวเอเชียที่ถูกบังคับให้ทำงานภายใต้การควบคุมของทหารญี่ปุ่น พวกเขาจะต้องเผชิญกับโรคภัยเช่นมาลาเรียและอหิวาตกโรคจนทำให้เกิดการตายจำนวนมากในแต่ละวันจนเส้นทางนี้ถูกเรียกว่าเส้นทางแห่งความตาย ปัจจุบันมีการสร้างพิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงเชลยสงครามและแรงงานที่สูญเสียชีวิตถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเป็นการย้ำเตือนถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น บทเรียนสำคัญจากทางรถไฟสายมรณะคือการรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่มนุษย์สร้างขึ้นในช่วงสงครามเพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนใจว่าเราไม่ควรปล่อยให้ความโหดร้ายของสงครามกลับมาเกิดซ้ำเพราะทุกชีวิตมีคุณค่าและความสงบสุขของโลกเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาให้ยั่งยืนตลอดไป รับชมรายการย้อนหลังเพิ่มเติมและร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ YouTube Facebook และสื่อออนไลน์ของพวกเรา ติดตามชม ช็อตฟีล Story เรื่องเล่าเขย่าโลกที่จะมาช็อตฟีลความรู้สึกของคุณทางททบห้า เอช ดี และช่องทางสื่อออนไลน์ของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม